เราเจองานไม่ตรงปกครับทุกคน ทุกคนครับ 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 เบี้ยว เบี้ยว
NEGIKILEN
สวัสดีครับผมนิกิคิเลนครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องลูกพี่เคียวจูโร่นั่นเองครับผมโอ้โหนี่ก็คือว่าจากในคลิปที่แล้วนะครับที่เราไปทำการต่อแถวนะครับรับลูกพี่กลับมาที่บ้าน2ตัวนั่นเองนะครับที่ร้าน Banpresto ที่สะพานเหล็กนั่นเองนะครับในคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ทำการรีวิวลูกพี่นะครับที่เป็น Vibration Star ไปแล้วนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็กดตัว i ที่มุมขวาด้านบนของจอได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมารีวิวลูกพี่อีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผม มาครับเดี๋ยวรู้สึกตื่นเต้นยังไม่หายเลยครับทุกคนมาครับแกะเลยนะ เปิดมาแล้วนี่นะครับลืมให้ทุกคนดูกล่องนะครับบริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นลูกพี่นะครับยืนกอดอกอยู่นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างข้างนี้นะครับก็จะเป็นลูกพี่ยืนกอดอกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลูกพี่ยืนกอดอกอีกเหมือนกันครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีในส่วนของชิโนบุนะครับที่เป็นลายแบบเป็นสีซีเปียนะครับเป็นของที่ตัวละครยืนคู่กันนะครับเป็น A กับ B นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแตกต่างกันยังไงผมเพิ่งเคยสะสมนะฮะ มาครับเรามาแกะกล่องด้านในดูกันเลยครับ ออกมาแล้วครับทุกคนทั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 นออกมาแล้วครับ โหทุกคนดู ลูกพี่ออกมาแล้วครับแล้วครับแล้วครับโอ้ยลูกพี่ไหล <laughs> ลูกพี่ไหลโอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้มาทำเป็นฐาน ตั้งไว้เพื่อวางลูกพี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับนี่ชิ้นส่วนก็จะมาเป็นแค่แยกเป็น3ถุงนะฮะก็คือเป็นฐานนะครับตัวลูกพี่แล้วก็หัวลูกพี่นะครับเฮ้ยดาบห่อมาด้วยนะครับดาบห่อกระดาษมาด้วยคิดว่าพกกีตาร์มา นี่ครับเอาฐานวางเลยครับ นี่ตัวลูกพี่ออกมาแล้วครับทุกคนโอ้โหสวยมากคนดูงานครับโอ้โห สวยอ่ะนี่ฮะอย่างที่ในคลิปนั้นที่บอกไปผมจะชอบตรงพวกรอยยับของเสื้อผ้านะครับทำออกมาได้ ดีมากๆเลยอ่ะคือ เขาทำออกมาได้สมจริงมากๆเลยนะครับโอ้โหผ้าคลุมครับทุกคนมาครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดาบออกมาดูกันครับ ข้างบนล่ะ นี่รูดออกมาครับ ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ ลูกพี่ดาบเบี้ยว เบี้ยว เบี้ยว โอ้โหทุกคนเราเจองานไม่ตรงปกครับทุกคนโอ้โหทุกคนอันเนี้ยคือทุกคนเป็นพยานนะเราแกะไปพร้อมกันนะครับเราเจอลูกพี่ที่เป็นล็อตแบบดาบเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งเคลมเรายังไม่ได้เล่นนะครับนี่ก็คือส่วนหัวของลูกพี่นะครับโอ้โหทุกคนคือผมเก็บใส่กล่องก่อนเลย ลูกพี่ดาบเบี้ยวครับมันเบี้ยวจริงๆนะทุกคนดูนี่นะฮะ คือตัวเนี้ยดาบมันแบบมันอยู่มันโดนศอกลูกพี่ดันจนโค้งงอเป็นแบบตัว Vibration Star อันนั้นอ่ะโอเคพอรับได้เพราะว่าดาบมันดึงออกมาได้ใช่ไหมครับอันนั้นเราก็ดัดได้แต่อันเนี้ยคือมันเป็นแบบมันติดมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งเคลม <laughs> ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน อ่ะโอเคคลิปนี้ผมต้องลงแหละเพราะว่ามันจะได้เป็นหลักฐานด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าสินค้าไม่ดีเราสามารถส่งเคลมได้นะครับทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องหน้างานที่ผมก็เจอพร้อมกับทุกคนเหมือนกันนะครับผมก็รีวิวจริงๆนะฮะไม่ได้อวยอะไรทั้งสิ้นเพราะผมก็ซื้อเหมือนกันนะครับก็
Several days later.
โอเคนะครับปรากฏว่าผ่านไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับก็ได้ผลสรุปแล้วนะฮะว่าตัวลูกพี่เรนโงคุนะครับที่เป็นลายนี้นะฮะก็คือผมไม่ส่งเคลมนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะเราก็ต้องมาให้เหตุผลก่อนว่าที่ เราไม่ส่งเคลมเพราะว่าทุกตัวทั้งล็อตดาบงอหมดดาบงอหมดดาบงอหมดนะครับผม เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยดีกว่าฮะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็เอาเป็นว่าให้มันเป็นลูกพี่เรนโงคุรุ่นดาบงอแล้วกันนะฮะเหมือนพญาพิชัยดาบหัก นี่นะฮะตัวนี้จะใส่แค่2อย่างก็คือเสียบขากับแท่นนะครับแล้วก็เสียบหัว แค่นี้จบ เสร็จแล้ว ง่ายโคตรนะครับเพราะว่าตัวนี้ส่วนประกอบมันมีแค่นี้นะฮะก็เป็นท่าลูกพี่ยืนกอดอกเท่ๆนะครับผมก็ขอตั้งชื่อรุ่นลูกพี่เรนโงคุตัวนี้ว่าพญาพิชัยเรนโงคุดาบหักนะครับผม ให้มันเป็นชื่อรุ่นแล้วกันไม่แน่นะครับในอีก 10-20 ปีล็อตนี้มันอาจจะเป็นล็อตที่หายากก็ได้นะครับทุกคน ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าเหมือนพระเครื่องไงทุกคนสมัยก่อนคือวิทยาการเขาไม่ได้ก้าวไกลใช่ไหมมันก็จะมีแบบรุ่นที่แบบบล็อกไม่ดีอะไรเงี้ยที่เขาจะเรียกมันบล็อกแตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าคือเนื้อของพระแต่ละอย่างมันก็จะมีตำหนิของมันแต่ซึ่งครับด้วยความที่มันเป็นรุ่นรุ่นนั้นได้ผลิตออกมาแล้วคือผลิตภัณฑ์มันอาจจะออกมาเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับแต่ว่าคือมันออกมาแล้วคือมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของมันในเรื่องแบบนั้นนะฮะก็เหมือนกับพญาพิชัยเรนโงคุดาบหัก ตัวนี้นะครับผมก็เชื่อเลยว่าตัวนี้หายากแน่นอนนะฮะก็ใครที่มีก็รีบๆเก็บนะครับผมเพราะว่า ตัวมันที่มันแบบไม่สมบูรณ์สมัยนี้มันหายากนะครับเพราะว่าวิทยาการมันไปมันย้อนแย้งกันนะวิทยาการมันไปค่อนข้างสูงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีแบบสินค้าที่ ออกมาไม่สมบูรณ์แบบนี้ยกล็อตเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันก็นะฮะก็ฝากถึง ค่ายด้วยนะครับจริงๆก็สินค้าแบบนี้มันก็ถือว่าไม่ผ่าน QC นะสำหรับผมแต่คือผมไม่ซีเรียสไงก็มองในแง่ดีไว้นะครับผมแต่ว่าถ้าในเรื่องของคุณภาพแบบนี้คือถ้าแฟนๆที่เขารักหรือชื่นชอบมากเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่แฟร์กับเขานะครับก็ไว้ในล็อตต่อๆไปนะครับก็ทำมันออกมาให้ดีแต่สำหรับผมอะผมยังตกใจเลยแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับมองให้มันเป็นแง่ดีไปอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพพระยาพิชัยเรนโงคุดาบหักกันแบบสวยๆครับผมไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับโหสำหรับการรีวิวลูกพี่เรนโงคุในรุ่นพระยาพิชัยเรนโงคุดาบหักนะฮะโอ้โห ก็จริงๆตั้งแต่รีวิวลูกพี่ที่เป็น Vibrator เป็น Vibrator Vibration Star นะครับผมก็มีหลายๆคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะครับว่าให้รีวิวลูกพี่ตัวนี้ด้วยนะครับจริงๆอ่ะผมถ่ายตั้งแต่วันนั้นเลยนะก็คือถ่ายต่อเลยนะครับถ่ายต่อจากลูกพี่ตัวแรกที่รีวิวไปนะครับแต่ปรากฏว่าคือดาบมันงอยครับก็คือโทรไปเลยพอถ่ายเสร็จปุ๊บกดหยุดปุ๊บผมโทรหาเลยดาบมันงออ่ะพี่เคลมได้ไหมคือจริงๆ Banpresto เคลมได้นะครับผมอันนี้คือก็ต้องบอกก่อนว่าเคลมได้แต่ว่าก็จะต้องรอนานนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่โอเคเคลมได้เลยนะไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาเก็บแบบผมนะครับแต่เนี้ยคือผมก็มองว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งที่สามารถเก็บได้เช่นกันเหมือนพระเครื่องอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเคลมก็เคลมได้เลยนะครับเพราะวันนั้นที่ผมโทรไปหาน้องที่ร้าน Banpresto ที่สาขาเมกาสะพานเหล็กเนี่ยน้องก็แกะเลยแกะ3กล่องที่แบบมีคนซื้อตรงนั้นเลยนะครับก็แกะดูปรากฏว่างอทุกอันครับผมเข้าไปดูในกลุ่มงอทุกตัว จริงๆผมก็ไม่เคยรีวิว figure นอกจากลูกพี่เรนโงคุที่เป็นเรซินตัวนั้นตัวแรกแล้วก็จนมาถึงตรงนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วที่รีวิว figure โมเดลแบบนี้เฮ้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงแบบเราเริ่มสะสม figure โมเดลเฮ้ยพระเจ้าปีนี้เข้า 35 ปีเพิ่งจะเคยสะสม figure โมเดลกับเขานะครับวันนี้ไปสะพานเหล็กมาก็คือเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมได้อะไรกลับมาบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมได้กลับมาครับทุกคน Q Pocket เซนิสึนะครับที่เป็นสีซีดนะครับผมไปรับเนสโกะจังจ๋า นี่เนสโกะจังนะครับก็ไปรับมาทันจิโร่ Vibration ถูกแล้ว Star กลับมาอีกหนึ่งกล่องเซนิสึนะฮะที่เป็น Q Pocket ที่เป็นสีเข้มนะครับก็ได้สีซีดมาแล้วก็ต้องเก็บสีเข้มด้วยนะครับผมก็นั่นแหละฮะผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมเลือก main เซนิสึไปแล้วนะครับแต่ว่า ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะเลือกเก็บนะครับจะไม่เก็บทุกตัวนะครับตัวที่เก็บหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเซนิสึนะครับผมก็เป็นว่าถ้าใครที่อยากดูหรืออยากให้ผมแกะกล่องรีวิวตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับผมคอมเมนต์บอกกันมาเดี๋ยวผมจะได้ทำการรีวิวให้นะฮะก็จริงๆตัวนี้ก็ได้มาโดยบังเอิญนะครับผมจริงๆไปเอา3ตัวนี้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมจะบอกในทุกคลิปนะครับว่าผมสัญญาทุกคนนะครับว่าผมจะพาทุกคนไปถึง1 ล้าน Subscribe นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมารีวิว figure โมเดลดาบพิฆาตอสูรตัวไหนอีกก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เนสโกะจังจ้า